เอาละค่ะนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของอ่าในช่วงของรายการเฉพาะกิจนะคะกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เสียงสามยอดภูเก็ตรีพอร์ตค่ะกองบังคับการปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะนะคะเมื่อวานนี้หลายคนก็คงจะได้มีโอกาสดูไลฟ์สดนะคะจาก Facebook ของอ่าคุณสุไลมานนะคะหรือว่าดีเจยาวหรือว่าบังยาวนะคะที่อยู่หน้าด่านตลอดเลยนะคะตั้งแต่ภารกิจช่วงเช้าจนถึงในช่วงของภาคสายแล้วก็ภาคบ่ายนะคะซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อนะคะที่มีจิตอาสาแล้วก็ช่วยในเรื่องของภาครัฐอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะคะช่วยทั้งประชาสัมพันธ์ช่วยทั้งการในเรื่องของไลฟ์สดนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ยอดคนทั้งเข้าออกเนี่ยนะคะประมาณเกือบแสนคนได้ที่เข้าไปดูในส่วนของ Facebook ของอ่าภายใต้ชื่อว่าสุไลมานค่ะวันนี้เราก็เลยอยากจะพูดคุยนะคะในส่วนของเอาเรียกกันสั้นๆแล้วกันว่าบางยาวนะคะซึ่งก็รู้จักในวงการของนักจัดรายการวิทยุนะคะเพื่อว่าเราจะได้ทราบว่าสถานการณ์นะคะที่ด่านท่าฉัตรชัยเมื่อวานกับวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของอ่ารายการเฉพาะกิจนะคะสวัสดีค่ะบางยาว
ครับ สวัสดีครับดีเจปอนปอนครับ
ค่ะถ้าคุณสุไลมานแก้วงามดีนะคะ
ครับ
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเนาะ
ครับต้องขออภัยนิดนึงครับ ตอนนี้เสียงแหบแห้งหมดแล้วครับ
อ้าวภารกิจเมื่อวานนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตถามก่อนภารกิจเมื่อวานนี้บางยาวไปอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่กี่โมงอย่างไรบ้าง
ผมก็ไปอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับบ้านที่ตีสามทุกวันนะครับ
ค่ะปัญหาที่อยู่ข้างหน้างานเลยคืออะไรคะ
ปัญหาคือตอนนี้ปัญหาคือปัญหาอยู่ที่พี่น้องประชาชนเรานี่แหละครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
แล้วก็มาก่อโหวตกันว่าที่ผมเสียงผมหายไปเนี่ย ผมเอาเสียงผมไปแลกกับการกำราบคนที่พยายามจะก่อโหวตแล้วไม่เข้าใจในในมาตรการตรงนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
คือ ค่ะ
เพราะว่าตรงเนี้ยรัฐบาลเนี่ยได้ได้ขอความร่วมมือมา
ค่ะ
มานานแล้ว แล้วก็จะมาประกาศพรกฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วก็จังหวัดภูเก็ตก็มีพัฒนาการตามมาในการป้องกันโรคตรงเนี้ย
ค่ะ
ผมตัวผมเองในภาคประชาชนเนี่ยก็เรียกร้องให้ราชการทำไมไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้
ค่ะ
พอวันนี้ราชการทำเราก็ไม่ให้ความร่วมมือจังหวัดภูเก็ตขอความร่วมมือเกี่ยวกับงดออกจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เราก็ไม่งดเอาจนว่าโรคเนี่ยมันลุกลามมันควบคุมได้ยากในจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เขาเลยปิดประกาศปิดจังหวัดพอปิดจังหวัดทุกคนก็มาโวยวายว่าเอาปิดไม่บอกล่วงหน้าค
ค่ะ อืม
ือทุกคนต้องเข้าใจครับว่าฉุกเฉินก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้ามันไม่ฉุกเฉินเขาก็จะแจ้งบอกล่วงหน้าได้แต่นี่มันคือฉุกเฉินไงครับเขาเลยแจ้งกระทันหันแต่แต่เมื่อวานเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยตอนตอนปิดวันแรกท่านก็ได้มาดูด้วยตัวเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านกลับไปวอลลุ่มและท่านก็ได้มีความเมตตาท่านก็กรุณาออกสัมภาษณ์ทางช่อง เอ็น บี ที คือ ให้คนคนภูเก็ตทั่วประเทศไทยได้รู้เลยว่าถ้าคุณจะกลับบ้านเนี่ย วันนี้ดีเดย์วันสุดท้ายคุณต้องเข้ามาก่อนเที่ยงคืน
ก่อนเที่ยงคืนของวันนี้
ครับแต่ต้องย้ำ
มีการอนุโลม
ครับครับผมย้ำกันอีกทีนะครับว่าเฉพาะคนภูเก็ตนะครับที่จะกลับมาอยู่ที่บ้านเข้ามาก่อนเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่จะทำงานในจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ให้เข้ามาเสียก่อนเที่ยงคืนให้ทัน แล้วก็ไม่ออกไปจนกว่าประกาศนี้จะยกเลิกในเบื้องต้นก็คือวันที่สามสิบเมษายน
อืม ค่ะ
ส่วนใครที่จะออกจากจังหวัดภูเก็ตตอนนี้นะครับก็ ให้ออกไปซะวันนี้ก่อนที่จะ ก่อนก่อนก่อนเที่ยงคืนคืนนี้ครับ
แต่หมายถึงว่าถ้าออกไปแล้วนี่ไม่ไม่มีโอกาสเข้าแล้วถูกไหม
เข้ามาไม่ได้เลยครับ
ค่ะ เมื่อวานเมื่อวานมีอยู่เคสหนึ่งที่ปอนเห็นบางยาวกำลังไปสัมภาษณ์เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะอยู่ฝั่งท่านุ่นแล้วก็เขาเข้ามาขายของในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเคสแบบนี้เรามีกระบวนการในการพูดคุยกับเขายังไงคะ
คือในกรณีคนที่มาขายของอย่างเช่นมาขายของเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
ทางจังหวัดภูเก็ตนี่ครับมีความจำเป็นต้องขอให้งดก่อนนะครับขอให้หยุดก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่หยุดเดินทางการเข้าออกด่านตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ในการปิดด่าน
อื ม อืมค่ะ
มันก็ไม่มีประโยชน์ในการที่ที่จะ หยุดคนเพื่อควบคุมโรคเป้าหมายตอนนี้ก็คือ ต้องการหยุดคนให้อยู่กับที่เพื่อที่จะควบคุมโรคให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นรถที่จะเข้าถึงจังหวัดภูเก็ตก็ตามประกาศที่ออกไปนะครับรถขนส่งอาหาร
ค่ะ เวชภัณฑ์
วัสดุอุปโภค
ค่ะ
สิ่งพิมพ์
ค่ะ
แก๊สตรงนี้ได้หมดที่ด่านเขาจะอนุญาตให้ผ่านหมดแต่ว่าต้องมีหลักเกณฑ์ว่า คนขับรถเนี่ยต้องมีใบรับรองแพทย์ไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือใบรับรองแพทย์หนึ่งใบใช้ได้สามวัน
อืม ค่ะ
ส่วนผู้ที่อยู่จังหวัดภูเก็ตจะไปรับอาหารเข้ามา ก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ด่านเขาจะออกเอกสารให้
อ๋อ
แล้วก็กลับเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีส่วนปัญหาคือถ้าประชาชนร้องเรียนมาก็คือ การประสานงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย คือบางครั้งก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกันก็ต้องขออภัยแทนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับปกติ
ค่ะค่ะ
ดีเจปอนจะทราบดีว่าผมเนี่ยจะเป็นฝ่ายตำหนิภาครัฐราชการ
ถูกต้อง
แต่งานนี้มันเป็นเรื่องกรณีฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ทุกแห่งต้องมารวมตัวกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เขาเซ็ตตัวสักหนึ่งถึงสามวันนะครับ
อ่า เพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดความเข้าใจแล้วก็ไปในทางเดียวกัน
ครับ ครับผมหลังจากนี้ผมว่าอีกสามวันหลังจากนี้สถานการณ์น่าจะ เข้าเข้ารูปเข้ารอยนะครับ
ค่ะแล้วเมื่อ
วันนี้ผมก็จะเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปช่วยที่ด่านสี่ตู้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในบางส่วนได้
อืม
war room แล้วก็ได้พักเพราะมันร้อนมากต้องติดแอร์เขาครับ
ค่ะ เมื่อวานหัวหน้าส่วนที่อยู่ที่หน้าด่านมีฝ่ายไหนบ้างคะ
เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยมีที่ลงไปด้วยตัวเองทั้งหมดก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย
ค่ะ ค่ะ
ท่านป้องกันจังหวัดนะครับและก็ท่าน ปลัดจังหวัดท่านว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่
ค่ะ
ในอำเภอตะหลางในอำเภออดุลชูทองวันนี้ก็มีคำสั่งย้ายไปซะแล้ว
ค่ะไปอยู่พังงาละ
แล้วก็ท่าน เลขาศูนย์ตรงนั้นคือท่านปลัดวิสุทธิ์โรมิน
ค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่คือมีกำลังมาเข้าเวรผลัดมาห้าคนนะครับแต่ว่าที่มาอยู่กันเต็มนั่นก็คือเขาทนดูไม่ได้
ค่ะ อืม
ที่จังหวัดภูเก็ตเกิดวิกฤตอย่างนี้เขาเลยเอากำลังมาช่วย
ค่ะ อืม
กันถ้าเกิดทั้งเกาะภูเก็ตเลยครับ
ค่ะ คือก็ระดมกันมาอย่างเต็มที่เลยก็เพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็เขาเรียกว่าคลี่คลายปัญหาที่อยู่เกิดขึ้นที่หน้าด่านถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะตั้งแต่เช้าเนี่ยบางยาวได้เข้าไปในพื้นที่หรือยังคะ
อ่าวันนี้ยังยังไม่เข้าไปครับผมจำเป็นต้อง รีบไปซื้อนมให้คนที่ตกงานและลูกเขาขาดนมอันนี้จำเป็นครับเด็กอดไม่ได้
อ๋อค่ะค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย
ผมต้องไปช่วยเด็ก
ค่ะบางยาวได้มีการประสานไปไหมคะว่าวันนี้สถานการณ์เนี่ยตรึงเครียดเหมือนเมื่อวานไหมหรือว่าผ่อนคลายแล้ว
ธนาคารตอนนี้ผ่อนคลายกว่าเมื่อวานเยอะเพราะว่าท่านผู้ว่าเนี่ย ท่านอนุญาตให้คนภูเก็ตได้เข้ามาได้แต่คนที่เข้ามาต้องผ่านการตรวจสอบนะครับ
อืม ค่ะ
คนที่ทำงานที่ทำงานก็ต้องรับรองมาที่ทำงานจริงไม่ใช่
ค่ะ
แอบหลอกว่าจะเข้ามาภูเก็ตแต่แอบมาเที่ยวอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
แต่ผมก็มีการประสานงานคือทุกหกโมงเช้านี่โทรศัพท์ก็ดังกรีงกลางกรีงกลางทั้งวันขออภัยครับไอไม่สบายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่สบายเลยคนที่ประท้วงเมื่อวานนะครับ
<laughs>
ทีเนี้ย อ่าไปที่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็คือในส่วนของอ่าคัดกรองการเข้าออกค่ะ
อ่า คือคนที่เข้ามาเนี่ย ก็ต้องคัดกรองตามระเบียบหมดไม่ใช่ได้เข้าทุกคนนะครับถ้าคุณไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีเหตุผลเพียงพอเจ้าหน้าที่ก็ก็ไม่ให้เข้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกบอกบอกเรนจีปนปนนิดนึงว่าในส่วนของคำสั่งเจ้าหน้าที่ตรงนี้ที่อยู่เนี่ยนะครับ ในพักหนึ่งเนี่ยไม่เกินสี่สิบคนนะครับแต่ว่าที่มาเห็นเป็นร้อยร้อยคนนั่นนะ
ค่ะ
ทุกคนไม่ได้มีคำสั่งเข้าเวรก็มาช่วยนะครับ
อืม
เพราะกำลังไม่พอแต่ว่า เมื่อคืนระหว่างท่านรองผู้ว่าหรือผู้ว่าราชการ
ค่ะ
มอบหมายมาเลยท่านรองสุพจน์รอดเรืองนั่นหนองคายก็
ค่ะ
นั่งหัวโต๊ะ
ค่ะ
ประสานกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ผู้กำกับสภ.ท่าชัยท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาคุยแล้วก็คืนนี้จะมีการวันนี้เริ่มนะครับมีการตั้งคำสั่งกันใหม่เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาเพียงพอมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะสัญญาณยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อโอเคแอบไปไอหรือเปล่าคะค่ะคราวนี้แล้วเนี่ย
ไปครับไปครับ
อ่าในในส่วนของวันนี้นะคะก็น่าจะมีเขาเรียกว่าความตรึงเครียดเนี่ยน้อยกว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็อาจจะลดในเรื่องของข้อครหาต่างๆนะคะแล้วก็หลังจากที่ประชาชนได้รู้แล้วเนี่ยนะคะก็แน่นอนแหละก็จะมีการคัดกรองสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตจริงๆคราวนี้มีอีกอีกหนึ่งเคสค่ะบางยาวเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรเข้ามาถามนะคะในกรณีที่ว่าเขาจะไปธุระที่กรุงเทพ เผอิญซื้อตั๋วเอาไว้นะคะ เป็นสายการบินสายการบินหนึ่ง แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของพังงา จะข้ามด่านเพื่อมาขึ้นเครื่องไปกรุงเทพได้ไหม
การจะตอนนี้ สนามบินยังไม่ปิด
ค่ะ
หลังวันที่สิบ ทีนี้ถ้าจะไปขึ้นเครื่องเอาตั๋วเครื่องบินมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ครับผ่านไปได้ครับ
อ๋อ แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วจะขึ้น อ่า จะเข้ามาภูเก็ตเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องได้ไหม
อันนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ไม่
ไม่มีหลักฐาน
ไม่สามารถเชื่อได้นะครับ
อ๋อ
คือตั๋วตอนนี้คุณโทรซื้อก็ได้แล้วส่งไลน์มาใช่ไหม
อืมอืมอืมค่ะ
ส่งข้อมูลมาคือตอนนี้ทุกคนต้อง เดือดร้อนนะครับต้อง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 ทำอะไรให้เจ้าหน้าที่เขาเชื่อหนึ่งเพราะว่าวันวันหนึ่งเขาเจอคนเป็นหมื่นหมื่นคน ไม่ทราบว่าใครเป็นใครเมื่อวานก็มี
อืม ค่ะ
อัยการผู้พิพากษาที่ย้ายมาต้องมารายงานตัววันนี้เขาก็เดินทางเข้ามาก่อนแต่ว่า
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับ คนที่เป็นข้าราชการนี้โดยเฉพาะศาลและอัยการท่านไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์ใดๆเลยต่อแถวแล้วก็แสดงเอกสารเจ้าหน้าที่ก็ให้ผ่านไปครับอัยการผู้พิพากษามารายงานตัวย้ายรับตำแหน่งใหม่เขาก็ให้เข้ามาครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกว่าช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่า อ่าบทบาทหน้าที่ของผู้ที่อยู่หน้าด่านตอนนี้เนี่ยก็หนักหนาสาหัสกัน
ครับ
โดยเฉพาะบางยาวเองนี่ก็เสียงแหบเสียงแห้งเลย ช่วยเหลือภาครัฐแต่เช้า
ครับ
อ้าว บางยาวคะมีอะไรจะฝากถึงสำหรับคนที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่นะคะ ว่าให้คุณอย่างไรที่คุณจะเข้าสู่ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คือตอนนี้ในส่วนของ คนที่เข้าจะเข้าสู่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ถ้าเป็นคนภูเก็ตหรือคนที่ได้ทำงานในจังหวัดภูเก็ตจริงๆเนี่ยตกลงกับนายจ้างซะ ว่า นายจ้างจะเช่าบ้านให้อยู่ที่นี่หรือคุณหาที่เช่าอยู่ได้หรือว่าต้องจะเป็นต้องต้องหยุดงาน
อืม ค่ะ
สามสิบวันนี้ก็ไม่ต้องมาถ้าจะมาเนี่ย ให้รีบมาก่อนเที่ยงคืนนะคืนนี้นะครับภายในเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็ส่วนคนภูเก็ตเองเนี่ย ในส่วนของภูเก็ตคือเอามาทั่วประเทศเลยก็ได้ครับถ้ารับฟังอยู่ คือตอนนี้ต้องให้ทุกคนช่วยกันอยู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันอยู่บ้านลดการเคลื่อนย้ายตัวให้มากที่สุด
ค่ะ
อยู่บ้านแล้ว ให้ใครที่บ้านหนึ่งคนพอรับผิดชอบไปซื้อของแล้วก็ ตัวมาตรการผมก็ไม่ต้องอธิบายเลยครับวิธีป้องกันตัวเองอย่างไรคือป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดตอนออกไปข้างนอก
อืม ค่ะ
ตามหลักอนามัยนะครับ
อือฮึค่ะ
และผมเชื่อว่าวิกฤตเนี้ยจะผ่านไปได้เร็วที่สุด
ค่ะ
ปัจจุบันที่จังหวัดภูเก็ตมีพัฒนาการมาถึงขั้นนี้ถึงขั้นปิดเกาะนี่ก็เพราะว่า
ค่ะ
เราภาคประชาชนส่วนหนึ่งนี่นะครับ แต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะครับที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
อืมอืมอืม
มันจึงเกิดปัญหาลุกลามขนาดนี้ราชการจึงควบคุมโรคนี้ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าใครไปไหนมาบ้างใครเป็นใครอย่างไรจึงต้องปิดเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังไม่ให้ความร่วมมืออีก ถ้ามีมาตรการห้ามออกจากบ้านยี่สิบชั่วโมงนั่นหมายถึงว่าทุกคนเดือดร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าข้าวที่คุณไม่มีกินคุณต้องรอหน่วยงานมาแจกแล้วคุณก็ทราบดีว่าการที่หน่วยงานจะมาแจกข้าวคุณเนี่ยผมเชื่อว่า บางพื้นที่สี่โมงเย็นคุณก็ไม่ได้ทานข้าวเที่ยงสามโมงเย็นคุณก็ไม่ทานข้าวเที่ยง
ค่ะ
ถ้าไม่อยากไปถึงจุดนั้นนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันครับหยุดอยู่บ้านครับผม
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะบางยาวนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรที่เราอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของด่านท่าชัดชัยนะคะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตโทรเข้าไปหาอีกทีนึงนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เรียกว่าเป็นอีกผู้หนึ่งนะคะ ที่เสียสละตัวเองนะคะ แล้วก็เสียสละเวลาด้วยนะคะ กับการที่จะไปช่วยเหลือในส่วนของจังหวัดภูเก็ต